ส่งเสียงมาแล้ว เตรียมตัวมานะกันเด้อ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก เป็นคนสวย สวยเลยน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ใครคนใดที่มองข้ามตาเป็นเพราะวาสนาของที่ถูกไป ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่หมดแล้วรู้ตัว ขนาดแม่ไทยยังดิ้นเต้นให้เป็น เพราะเราเนี่ยเกินหนุ่มไทยชอบก็เดินที่เอาเลยจ้ายังไงจ้า สวยวันนี้จะมีอีกไหม ควรต้องการสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวนี้ไม่ต้องปกหรอกนะนั่นเขาเป็นเพราะว่าเราไม่ใจนั่นคือ คนสวยๆได้แอบเมื่อเธอและเรานั้นหรือสวยแบบของแท้ ไอ้ที่ว่าบ้านนอกของฉันเขาก็ชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ไอ้บุญรักกันแล้วแต่โนโนแค่ ฉันตัวแม่เสีย แม่ว่าตัวแม่ว่าแม่ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เอาบุรีรัมย์ส่งเสียงที่พร้อมเลย สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ค วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมาย แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหมไหมไหม ไม่ เอา ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนสวยมากมายแต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จะแม่มันงามเนาะจะแม่มันงามเนาะจะแม่มันงามเนาะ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  งามบ่แม่งามบ่ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือสุดๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ จุงกาไม่เอาพงก็โอนค่ะ เซมซากุนากิเนียเด้อแม่เด้อ
เดี๋ยวว่าอย่างก่อนแซมชัย
แซมซายกุนากิเนียมันคืออหย่างล่ะแม่
เออ
มันคืออะไรคะ อ๋อพี่น้อง อันนี้พี่จังเพิ่นมาสะดอกแต่บ่ฮู้ว่าความหมายมันคืออีหยังดอก
มาดูมาดูมาโซนอีสานแต่ว่าไอ้กระเรียนอยู่ด้านหน้าจะสวย
อ๋อ อันผู้บ่าวเจ้าก็อย่าสิซูมหน้าข่อยหลาย
โซนทางกันทละ เป็นอย่าง
หน้ามันยังเหยอะอยู่ ขอบคุณค่ะอ๋อ
จุกราแมวมองบนกรุงรีแซมไซส่วนของมูอิงล่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
มัน บ่มีดิพอดี
โอ้ย
จุกระไม่เอา
เอา มาแต่มาไกลมาขอเลขนี่บ่ โอ้ยเนาะ
บอกมันไปลูก
มันนึกว่าจะมาเบิ่งหนู
บอกมันไปลูกพ่อกระถางเพื่อนนะเอา
โอ้ยบอกมาได้แม่แต่ว่าหวัดเก่าก็ยังมาใส่เพิ่นอยู่ได้จ้า ใส่หนีเพิ่นซะก่อนจะมาขอหวัดไป ฮะ เร็วๆว่าซั่นโอ้ย มันข่อยถือบังคับจังไดบู้กับบ่ฮู้ อ๋อจ้า นางฟ้านาหาน อันนี้ก็นางฟ้านี่อันนั้นนี่นี่นางฟ้านาหานของแท้นี่นี่แม่18 ปีแม่ เอา18ว่าซั่น
18จังดอยเลยนี่แม่
โอ้ย เป็นตาเมื่อยน้ำเด้ อันถามเนี่ยจ้าหนูงามบ่หนูงามบ่ จะสีเป็นจัก3 มื้อนี่ได้บ่ เอาก็คือบ่ตีกลองเห็นบ่เนี่ย
มันจะสิตีหมดมันจะสิตีหมดแล้วมันก็เริ่มสับสนอยู่
โอ้ย เห็นผู้สาวบ่ได้เนาะจ้าตี
กูเบาเนาะ
จ้า จ๋าจ๋าที่รักจ๋ากำลังเดินไปนะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ จ๋า โอ้ยกำลังเลือกกันสันเพยาพวกกันแต่หนูละเนาะ ค่ะ คืออย่างล่ะคืออย่างล่ะแม่ โอ้ย โอ้ยแต่ตอบตรงๆแต่เอื่อยละน้องงาม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อวันก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ และสิ่งที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันรักและเชื่อเธอและรักยังไงที่มีมันล้นปลี ลองฟังแลแต่น้องเออเอามาเรียกที่ใจฉันแล้วเราจะตากันบอกที่สิว่าเธอก็รู้สึก กันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ ไหม พิเศษพิเศษเนี่ยคนกำลังมีความหาให้เราอีกนะคะเด้อ Happy Birthday พี่แอนจี้ด้วยนะคะ มีความสุขหลายๆเด้อจ้ะ ซุ่มไว้เด้อจ้าเด้อนะกล้องเด้อ ผู้มองตั้งแต่เมื่อที่อายยังยาเข้ามา ไอโหบ่น้อไอจ้า ทุกฟังฟ้าเปิดฟองส่องทาง ให้ ที่ผ่านมาต้องโชคชะตาพัดพาชีวิตแทบสู้บ่ไหว โชคดีที่ชีวิตน้อง ได้อายเข้ามาประคอง ที่ยกให้อายหมดทั้งหัวใจของน้องบ่มี ก็จากว่าบุญที่มี ที่หนุนส่งน้องได้สมใจ หลายครั้งที่เจอปัญหาจึงพากันก้าวบนคนที่อายเป็นคนคอยให้กำลังใจ ยิ่งนานเท่าไร ก็ยิ่งมั่นใจ นี่ค่ะ